โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมก็กลับมากับ A Capital อีกแล้ว นี่เป็น EP ที่ 2สำหรับการพูด TalkTalk เกี่ยวกับชุด STD 01 02 และ 03 นะครับ ชุดนี้เป็นชุดของ Star Dragon World นั่นเอง นี่ไม่ใช่นี่ Lost World นะครับ โอเค เราก็จะพูดถึงStar Dragon World แบบรวดเร็วแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็คงคุ้นเคยกันดี เมื่อกี้ Dragon นะ เล่นไปสัก4-5 นาทีเลยนะ เดี๋ยวเราจะพูดแบบรวดยอดแล้วกันนะ โอเค ก็ Star Dragon World เนี่ยเป็น World ที่มาจากโลกอนาคตนะ โอ้โหคำนิยามโคตร epic มาจากอนาคตอันไกลโพ้น สุดยอด คุณเล่น World อนาคตอยู่นั่นเองนะครับนะ ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยหลายสาย ซึ่งน้องๆก็จะรู้จักกันแล้วในนามของ Neo Dragon หรือ Prism Dragon Neo Dragon เจอที่เราจะรู้จักหลักๆก็มีอาจจะ Jack Knight ใช่ไหมPrism Dragon ก็ Artora สำหรับภาคนี้เนี่ยมาในคอนเซปต์ใหม่ นั่นคือ เขาเรียกไงนะ ในทางภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกมันว่า Astro Dragon นะ หรือภาษาไทยที่ได้รับคำนิยามกันนั่นก็คือ มังกรทรงกลมฟ้านั่นเองนะครับนะ ชื่ออาจจะแปลกๆนะครับ แต่ว่าก็มีมาพร้อม skill พิเศษอย่าง G ไม่สิ Galaxy F นั่นเองนะ ที่ต้องการ monster บนสนามเป็นรูปแบบ monster เต็มสนามนั่นเองนะ อาจจะเป็นตามสนามในรูปแบบ ช่องกลาง item แล้วก็มอนด้านซ้าย หรือจะเป็นกลาง item และมอนด้านขวานั่นเองนะ โดยเราจะต้องสวม key มันก็คือต้องสวมใส่ item อยู่ด้วยนั่นเองนะ ก็ในส่วนนี้ ก็จะเป็นการเล่นแบบใหม่นะ ซึ่ง เขาเรียกว่าไงนะใน Tech Inc เนี่ยหรือในเพจ ในของไทยของ Buddyfight 8 เนี่ย ได้ให้คำนิยามไว้มากมาย แต่ว่าจะพูดไว้อย่างย่อนะ ก็คือมันจะแจก skill ให้เพื่อนในลักษณะที่แบบเป็น skill ที่แบบว่าถ้าคุณมีคุณจะได้รับ อย่างเช่น Penetrate หรือเป็นอะไรที่แบบ Move หรืออะไรเงี้ย Double อะไรเงี้ย ถ้ามีก็ได้ ถ้าไม่มีขาดไปตัวหนึ่งโดนระเบิดก็จบนะ มันมีข้อเสียตรงนี้ แต่ข้อดีเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะ เพราะงั้นเราเองเราไม่ต้องสนใจว่าเฮ้ยมันกากนี่พี่ไม่น้อง เดี๋ยวรอดูอนาคตมันจะมีของที่เก่งกว่านี้ออกมาให้น้องๆใช้อีกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามีการ์ดอะไรกันบ้างนะสำหรับชุด STD 02 นะ กับชื่อชุดที่บอกว่า เพื่อการแสดงอภินิหารแห่งอนาคตนั่นเองนะครับ ST 02 โคตรเท่นะ เรามาดู skill Galaxy F กันอีกทีก่อนนะ มันบอกว่าหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลางและช่อง ขวา ของเรานะเราสวมใส่ item มังกรทรงกลมฟ้าอยู่นะการ์ดทุกใบในสนามจะได้รับ power 10,000 นะอันนี้สำหรับตัวหน้ากล่องนะมันบอกแบบนั้นเลยเห็นไหมมันเป็น Galaxy F ของตัวหน้ากล่องนะมันบอกว่าตัวมันมี double attack อยู่แล้วไงแต่มันบอกว่าถ้ามีเงื่อนไข การ์ดทุกใบได้รับ10,000ตัวเดียวมันแจก 11,000โอ้โหโคตรเยอะ ตัวมันตี 6,000 2 cri แล้วพลังป้องกัน 5,000 อีกอ่ะมันบวก power ได้เป็น 16,000 เลยนะ สำหรับ Galaxy F นะ ตัวแรกอ่ะตัวถัดไป ก็เป็นไซส์2เหมือนกันพลังโจมตี 6,000 2 critical พลังป้องกัน 6 2,000 นั่นเองนะ แล้วไม่มีความสามารถชื่ออะไรเนี่ย มังกรยุทธทำนายเบนซ์นะ ตัวเมื่อกี้ไม่ได้อ่านชื่อนี่ ปีกแห่งรุ้งครอสแอสโทรโลเกียโอ้โห โคตรเท่แอสโทรโลเกีย ชื่อโคตรเท่เลยนะดูตัวที่2เมื่อกี้นะ มังกรยุทธทำนายเบนซ์นั่นเองนะ มีความสามารถเมื่อการนี้ถูกทำสำเร็จนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge และได้1 life นะ มี double attack ด้วย ไม่มี call cost นั่นเองนะ ตัววานิลาธรรมดาง่ายๆ ถัดไปเป็นไซส์2เหมือนกันนะ มี call cost แล้วนะ มากับพลังโจมตี 5,000 2 critical และพลังป้องกัน 6,000 นั่นเองนะครับ ซึ่ง call cost คือจ่าย1 gauge และนำใบบนสุดเข้า soul นะ แล้วมันบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามในช่วงกลางเนี่ย หากเราสวมใส่ item อยู่จั่วหนึ่งแค่เข้ามา เมื่อการนี้เข้าสู่สนามในช่องกลางใช่ ถ้าเข้ามาช่องกลางปุ๊บได้จั่วหนึ่งเลยง่ายๆ ไม่มีอะไร มีโอกาส แค่นั้นเองนะ ถัดมาเนี่ยเป็น ไซส์1นะ ก็เป็น ชื่อว่ามังกรยุทธทำนายเพลเลตนะ พลังโจมตี 6,000 1 cri เหมือนกันเลย concept dragon นะ พลังโจมตีสูงพลังป้องกันต่ำๆนะ ซึ่งตัวนี้มันบอกว่าถ้าการที่ในช่องซ้ายของเรา ตัวมันเองได้1 critical นะ และได้รับ penetrate ด้วย ซึ่งมันจะทำให้สามเหลี่ยมเนี่ยครบสมบูรณ์ไง สามเหลี่ยม Galaxy F สมบูรณ์ แล้วตัวมันเองก็จะได้รับพลังด้วย แล้วก็ได้รับอีก 10,000 ของตัวหน้ากล่องเมื่อกี้ด้วยนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ถัดมาอีกตัวนึงเป็นตัวที่คิดว่าจะได้ใช้กันนะ ก็คือ มังกรดาราปกครองฟาวเทนพลังโจมตี 5,000 2 critical พลังป้องกัน 1,000 ใช้1 call cost จ่าย1 gauge เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ item มังกรทรงฟ้า1ใบจาก drop ขึ้นมือ นั่นหมายความว่าเราหลุด แล้วถ้ามันลง drop ก็หยิบขึ้นมือได้เลยนะ โอเค ถัดมาอีกตัวหนึ่ง มังกรยุทธทำนายซินิสเตอร์ ตี 5,000 กัน 1,000 2 critical เมื่อการที่โจมตี หากการนี้อยู่ในช่องซ้ายทำลาย monster บนสนามแข่ง1ใบ แค่ตีนะ สมมติมันตีกลางระเบิดซ้ายตีกลางระเบิดซ้าย เก่งอยู่ อีกตัวหนึ่งใช้0ไม่มีความสามารถอะไรเลย แต่มาด้วย2 critical ตี 2,000 นะเน้นตีกลางเข้าอย่างเดียวอย่าไปคิดมากนะตัวนี้ โอเคใช้ศูนย์ตัวหนึ่งมี skill มังกรทำนายบาริเลต ตี 2,000 กัน 1,000 ตีขี้เดียว เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม หากบนสนามของเรามีมังกรทรงกลฟ้าใบอื่น ได้ gauge เข้ามาก็ได้ gauge นะ ถัดมาก็เป็นเรื่องของเวทมนต์ละคำประกาศพยากรณ์นะ มันจะเกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์อะไรพวกนี้นะ เกี่ยวข้องกับดวงดาวนะ แต่ไม่ใช่ดวงดาวแบบนั้นนะ ไม่ใช่ดวงดาว legend นะ มันบอกว่าว่าการนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่จาก2 gauge ได้1 life 2จั่ว โคตรง่าย จะจ่ายแพง2 gauge 2จั่ว จ่าย2 gauge ได้2จั่ว แล้วก็ได้1 life นะ แต่ก็โอเคได้ once per turn นะครับ ถัดมาก็เป็น Energy อีกแล้ว บวก 3,000 หน้าหลังให้กับ monster มังกรทรงกลมฟ้านะ เขาได้แท็กก็พูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะ ประมาณนั้น ถัดไปเป็นอะไรเนี่ยจดหมายเวียนศาสตร์ทำนายเสริมพลังแรกกันนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่เคาน์เตอร์สังเกตนะจนจบ turn นี้การทุกใบบนสนามเราได้รับ power 3,000ก็ถือว่าได้ทั้ง gauge และได้ power นะ ถัดมาเป็นของเก่านะ Mask Barrier นะ ยกเลิกได้โดยที่ไม่ใช่ link attack นะเมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่ใน turn คู่แข่งนะไม่เกี่ยวกับว่าตีอะไรนะยกเลิกได้เลยนะถ้าเขาไม่ลิงก์มาโอเค ถัดมาเป็น item เครื่องทำนาย Star Pendulum จ่ายพลังชีวิต1หน่วยนะการนี้โจมตีได้แม้มี monster ในช่องกลางนั่นหมายความว่าปิดก็ได้นะ3ช่องของเราเรา call mon เต็มเลยก็ได้แล้วก็เราสวมใส่ตัวนี้ตีข้ามกลางของเราได้นะ จ่าย1เลือดนะตี 5,000 แล้วก็อีกอันหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัวใช้นะเครื่องทำนายอาคาน่าจ่าย1 gauge พลังชีวิต1หน่วยนะตี 4,000 2 critical เมื่อการนี้โจมตีไม่ใช่ตัวนี้โจมตีข้ามกลางได้เหมือนเดิมตาม concept นะแล้วเมื่อการนี้โจมตีหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าในช่องกลางและช่องขวาทำลาย monster บนสนามคู่แข่ง1ใบเมื่อมันตีธรรมดามันก็ได้ทำลายเลยนะ แล้วก็มาถึง Impact ของเรานั่นเองก็คือ Shining Tri Star ร่ายกันนี้ได้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต3หน่วยต่ำกว่าโดยเรามี monster ทรงฟ้าในช่องกลางและช่องซ้ายและเราสวมใส่ item อยู่ด้วยนะแล้วเป็นมังกรทรงกลมฟ้าด้วยจ่าย2 gauge แค่2 gauge ยิง3หน่วยนั่นเองก็คล้ายๆกับพวก Dark Hero สมัยเก่าๆนะ เงื่อนไขเยอะใช้ได้นอกจากจะ3หน่วยแล้วยังต้องมี monster ตามช่องอีกถ้าโดนระเบิดไปก่อนเนี่ยก็ถือว่าจบนะ แต่ถ้าเราเขาไล่แล้วเราไประเบิดไม่ได้นะเงื่อนไขครบแล้วเขาได้นะครับนะ เขาก็จัดการเราได้เลยนะ ก็ จบกันไปแล้วนะกับตัว STD 02 นะครับสำหรับ Star Dragon World สำหรับอะไรที่น่าเก็บ พี่เอจะอาจจะไม่ได้มีตัวอย่างการ์ดแต่จะนึกออกนะอันดับแรกก็เป็น แช่แข็งยามิเกโดนะที่น้องใช้กันใน Star นะแช่แข็งยามิเกโดก็บอกว่า monster ช่องกลางถูกทำลายเราก็ ใบเทคเขา แล้วเราได้ rest ด้วย เราจะใบเทคเขาแล้วเรา rest ด้วยนะซึ่ง ถ้าเขามี GO อะไรก็จบเลยนะใช้ไม่ได้โดนใบเทคแล้วก็ rest ด้วยนะก็ถือว่าเป็นตัวกันที่ดีจบ phase ก็ยังเอามาใช้ได้นะที่ตีครบ3 wave แล้วหยุดการโจมตีนะ มีอะไรอีกก็พวกของที่เล่นกับ Star นะใบเวทยกเลิกการ call เอามาได้หมดเลยนะอย่าคอในนะเป็นใบเวทบนมือนะใบเวทที่อยู่ในกล่อง59 บาทที่รีวิวไปแล้วนะ ก็เอามาใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเด่นๆมากต้องรอชุด BT นะ อาจจะดูรองเป็นรองดากอนเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันในว่าตัวไหนจะเก่งกว่ากันนะก็มีของพวกนี้นะที่แนะนำไปนะว่าน่าใช้อยู่นะประมาณนั้นนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะกับตานะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe A Capital ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคลิปสุดท้ายเราจะเป็น Enchant นะแล้วเราค่อยมาดูกันว่าใบนี้คืออะไรนะครับโอ เคเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ